ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับหลังจากที่ห่างหายไปนานมากนะครับกับการรีวิวเจ้ากันพาระดับ Master Grade นะครับในช่องของผมเนี่ยส่วนมากยุคหลังๆมานี้คุณจะเห็นตัวที่เป็นแบบระดับ high grade เยอะมากนะครับเพราะว่า high grade จีนแม่งออกกันรัวๆเลยแม่งแบบออกไม่เกรงใจเลย <laughs> high grade ก็ออกเยอะผมก็สั่งไว้เยอะดองไว้เยอะนะครับแต่ว่ามันติดปัญหาก็คือผมติดดองไอ้ตัวนี้ไว้นะครับผมติดดองมันไว้เยอะมากนะครับแล้วก็ <laughs> อย่างที่รู้นะครับว่าผมใช้เวลาต่อมันโคตรนานนะครับนานมากนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับประมาณสัก 2-3 เดือนได้มั้งใช้เวลาต่อจริงๆนะเพราะว่าผมต่อไปแล้วก็หยุดแล้วก็ต่อแล้วก็หยุดนะครับไม่ได้ต่อมันแบบจริงจังเอาให้เสร็จอะไรแบบในวัน2วันนะครับผมก็ใช้เวลากับมันค่อนข้างนานนะครับเจ้าตัวนี้คือตัวอะไรนะครับถ้าผมจำไม่ผิดมันคือ 8808 หรือเปล่าเดี๋ยวผมขอเช็ครหัสแป๊บนึงอ่ะใช่ครับเจ้าตัวนี้มันคือ 8808 AVALANCHE EXIA นะครับของค่าย DABAN ซึ่งต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้มันไม่ได้เป็นแค่ AVALANCHE EXIA นะมันสามารถเป็นตัวอื่นได้ด้วยนะครับตั้งแต่ EXIA ไปยัน EXIA Repair Repair 1 Repair 2 Repair 3 นะครับแล้วก็เป็น AVALANCHE EXIA นะครับแต่ว่าเป็น AVALANCHE EXIA ไม่ใช่ตัวดีแต่ว่ามันไม่สามารถเป็น EXIA Repair 4 ได้นะครับเป็น R4 ไม่ได้จะเป็นได้ถึงแค่ R3 นะครับ part ที่เขาให้มาซึ่งใน part ทั้งหมดที่ให้มาก็จะเห็นว่าจะมีดาบชิ้นนี้นะครับอันนี้คุณจะเห็นอันนี้มันคือดาบของ EXIA R3 นะครับ Repair 3 นะครับซึ่งผมก็เอามาถือเล่นนะครับผมชอบดาบนี้มากกว่าดาบของตัว AVALANCHE EXIA เดิมนะฮะนี่ดาบเดิมจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่าไหนๆมันก็ให้มาแล้วผมก็เลยลองเอามาถือดูปรากฏว่ามันถือได้ว่ะก็เจ๋งดีนะครับก็กลายเป็น AVALANCHE EXIA ที่มีดาบเยอะขึ้นอันนึงนะครับมาพูดถึงเรามาลง detail ในส่วนหัวกันดูไหมในส่วนหัวเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าผมขออนุญาตไม่จับขยับอะไรมันมากนะครับถ้าหากว่าคุณติดตามผมมาเดี๋ยวผมจะบอกเลยว่าตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวที่จุดขยับมัน คือมันเหมือนจะขยับได้เยอะแต่ว่าคุณจะเห็นว่าแบบเนี่ยคือ effect part มันพะรุงพะรังไปหมดจนพอเอาจริงๆแล้วอ่ะพอเอาเข้าจริงๆอ่ะพอขยับปุ๊บมันก็จะติดอันนู้นขยับปุ๊บมันก็ติดอันนี้นะครับมันก็เป็นหนึ่งในเรื่องน่าโมโหเสียอารมณ์ของตัวนี้เหมือนกันนะคือด้วยความอลังการของมันมันก็เลยทำให้เป็นหนึ่งในข้อจำกัดของมันว่าแม่งขยับมากก็ไม่ได้นะครับเนี่ยผมให้หมุนให้ดูรอบๆกันแล้วกันนะก่อนไปลง detail รายละเอียดอะไรนะครับนี่คุณเห็นปะโหดาบ backpack อลังการนะนี่เรียกว่าถ้าเทียบกันนะถ้าถามผมนะเทียบกับในซีรีส์ Double O อ่ะไอตัว AVALANCHE EXIA ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่แบบตัวใหญ่ลองพอจาก ตัวนี้จะเป็นตัวที่ใหญ่ลองจากตัวDouble O อะไรนะ XN Riser นะครับถ้าคุณเคยเห็นน่ะคุณก็จะรู้ว่า Double O X Riser คือแม่งอลังการมากแล้วแต่ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยมันอลังการซะมากกว่า Double O X Riser อีกด้วย part ทุกอย่างแม่งดูแบบเวอร์วังไปหมดนะฮะเนี่ยเห็นไหมคือแบบแม่งใหญ่มากแล้วก็ถ้าถามว่า Bandai มีไหมนะครับสำหรับเจ้าตัว AVALANCHE EXIA ผมบอกเลยว่ามีแต่ว่าเจ้าตัวนี้ detail กลับไม่เหมือนกันนะครับถ้าคุณลองใครมีอ่ะหรือว่าใครลองไปเปิดดูก็ได้คุณก็จะรู้ว่า detail ของเจ้าตัว AVALANCHE EXIA ของ DABAN ตัวเนี้ยพอไปเทียบกับตัวที่เป็นของ Bandai อ่ะเฮ้ย detail มันไม่เหมือนกันเว้ยมันอารมณ์ประมาณว่าเอาของ Bandai อ่ะไปเล่นกล้าม มันก็จะมีส่วนต่างอย่างไอ้สีเหลืองๆเนี่ยบันไดก็ไม่มีนะครับแต่ DABAN แม่งมีก็คือแบบ มันมีส่วนแตกต่างให้เราได้พิจารณาเป็นหนึ่งในข้อที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเอ๊จะซื้อดีไม่ซื้อดีสุดท้ายมันมีอีกแบรนด์หนึ่งที่ทำมาตอนนั้นอ่ะเป็นแบรนด์ดราก้อนโมโมโกะนะครับก็ทำตัว AVALANCHE EXIA ออกมาเหมือนกันหน้าตาของโมโมโกะอ่ะจะใกล้เคียงกับของบันไดมากกว่านะครับแต่ว่าเจ้าตัวของ DABAN เนี่ยก็คือแบบฉีกไปเลยก็คือแบบอยู่ดีๆก็แบบอลังการมาซะอย่างนั้นนะก็คืออย่างถ้าคุณเทียบดูคุณจะรู้เลยว่า detail ของไอ้ตัวเนี้ยมัน detail ดีกว่าบันไดเยอะนะครับเยอะจริงๆผมพูดเลยว่าค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าข้อเสียมีก็เยอะกว่าด้วยนะครับคือมันเป็นของจีนนะเราจะพูดกันตามตรงก็คือว่ามันไม่สามารถจะเอาไปสู้กับบันไดได้หรอกพวกจุดขยับเอ่ยหรือว่าอะไรเอ่ยทีนี้เดี๋ยวพูดเกริ่นมายืดยาวแล้วนะครับเรามาลง detail กันสักหน่อยดีกว่านะผมอยากให้คุณดูจุดแรกก็คือที่หัวนะครับผมบอกก่อนเลยว่าในส่วนหัวเนี่ยคุณจะเห็นว่าตรงนี้นะครับมันจะไปเป็นพลาสติกชิ้นพลาสติกเคลียร์ใส่อย่างนี้นะ ชิ้นพลาสติกเคลียร์ใส่อย่างนี้นะครับมาแต่ว่ามันดันเอาสติกเกอร์แปะทับข้างนอกเว้ยเพราะงั้นอ่ะผมเชื่อว่าอนาคตอ่ะไอ้สติกเกอร์เนี้ยแม่งลอกแน่เนี่ยมันมีสติกเกอร์มาชิ้นหนึ่งแล้วก็ die-cut มาค่อนข้างเบี้ยวนะครับ cut สติกเกอร์มาค่อนข้างเบี้ยวก็อนาคตอาจจะลอกนะครับก็ต้องทำใจกันนะคือมีอีกทางหนึ่งก็คือไม่ติดเลยแต่ผมลองไม่ติดดูแล้วแม่งไม่สวยเลยอุบาทเพราะงั้นก็เลยต้องติดนะครับมีความจำเป็นจะต้องติดใครติดแล้วอ่ะก็แนะนำให้ลองหากาวตาช้างแบบเหนียวอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะกาวแห้งอ่ะมันจะเป็นกาวแห้งสูตรเหนียวๆหน่อยนะครับเอามาหยอดแปะไว้แล้วกันเอามาทาแล้วก็ให้มันอยู่นานๆแล้วกันนะให้สติกเกอร์เนี่ยมันอยู่นานๆเพราะว่าถ้าหากว่าคุณขาดสติกเกอร์อันนี้ไปที่หัวเนี่ยมันจะไม่สวยเลยส่วนหัวเนี่ยถามว่าขยับได้ไหมก็ขยับขึ้นลงได้นิดหน่อยตามสไตล์ Master Grade ทั่วไปนะครับทีนี้มาดูส่วนอกเนี่ยส่วนอกเนี่ยนะครับคุณจะเห็นชิ้น2ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่แยกออกจากกันจากลำตัวโดยอิสระนะครับคือมันจะขยับเปิดออกได้เปิดกางออกได้คือแต่มันก็กางออกได้นิดหน่อยนะมันไม่ได้กางออกได้เยอะนะครับเนี่ยชิ้นตรงอกตรงนี้นะครับเนี่ยมันไม่ได้กางออกได้เยอะนะซึ่งถ้าถามผมเอาจริงๆแล้วถ้ามันจะกางได้แค่นี้คุณทำ fix ให้มันแน่นหนาไปเลยดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ผมมีปัญหากับไอ้ชิ้นนี้มากเลยตอนประกบอะประกบแล้วก็หลุดประกบยากประกบต่อแล้วก็คือหลุดจนน่าโมโหนะแล้วผมทำสีมันด้วยไงต้องบอกไว้ก่อนว่าผมทำสีอ่ะผมทำแค่ชิ้นโครงในนะครับส่วนด้านนอกเนี่ยที่เป็นชิ้น part อะไรพวกนี้ผมแค่พ่น clear ที่เป็น clear ด้านเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมให้ดูผมไม่แน่ใจว่าซูมไปแล้วจะเห็นไหมนะครับ ประมาณนี้กำลังดีเนี่ยนะครับถ้าหากว่าคุณดูดีๆนะคุณจะเห็นว่าแบบมันเป็นชิ้นที่แยกออกจากกันใช่ไหมครับเนี่ยชิ้นเนี้ยซ้ายขวาเนี่ยมันแยกออกจากกันแล้วมันจะง้างออกจากกันได้นะครับอารมณ์ประมาณแบบผายไหล่ขึ้นมาได้นิดนึงอ่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะได้นิดเดียวจริงๆก็คือถ้าจริงๆอย่างที่ผมบอกนะครับมันไม่ค่อยมีประโยชน์ก็ไม่ต้องก็ได้นะแล้วก็มาที่ส่วนไหล่นะครับไหล่ทั้งสองข้างเนี่ยโหคุณจะเห็นถึงความอลังการของมันมากแต่ข้อเสียเลยก็คือไอ้ไหล่ของมันนี่แหละผมจะให้ดูดาบไอ้ตัวนี้นี่ตัวนี้มันจะมีดาบอยู่ด้านหลังคือผมไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเป็นกันหรือเปล่าแต่ว่าผมมาเป็นเนี่ยคุณเห็นไหมตรงนี้นี่ไอ้ตรงนี้เป็นชิ้นของหัวไหล่มันนะครับแล้วก็จะมีดาบเสียบอยู่เป็น beam saber นะครับเป็นด้าม beam saber มาติดอยู่ซึ่งตัวเนี้ยมันมีความจำเป็นที่คุณจะต้องกางไหล่มันออกนะครับเห็นไหมผมจะต้องกางไหล่มันออกเฉียงไหล่มันออกหน่อยนึงแล้วก็ ดันไหล่มันออกมาด้านหน้าหน่อยหนึ่งเพราะว่าถ้าหากมันไปอยู่ในระนาบเดียวกันอ่ะไอ้ beam saber อันเนี้ยเนี่ย beam saber อันนี้นะเอาไม่เห็นดีกว่าขออนุญาตถอยออกนิดนึงอ่ะประมาณนี้ผมจำเป็นต้องกางไหล่มันออกมาหน่อยหนึ่งแล้วก็ให้ไหล่มันอ่ะหันมาด้านหน้าคือเฉียงองศามาข้างหน้าหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าคุณให้ดาบอันเนี้ยมันถอยไปอยู่ในลักษณะองศาเดียวกันกับดาบด้านหลังนะครับคุณจะเห็นว่าชิ้นเนี้ยเนี่ยสองชิ้นนี้มันชนกันเห็นปะแล้วมันก็จะเสียดสีกันแล้วตรงส่วนที่คุณทำสีไว้มันก็จะมีปัญหาได้นะครับมันก็อาจจะสีลอกสีถลอกอะไรก็ว่าไปนะครับก็จะเป็นปัญหาได้ก็เป็นหนึ่งในจุดที่ผมเรียกได้ว่าเป็นหนึ่ง ในข้อเสียเลยแล้วกันนะเพราะว่าจริงๆแล้วมันควรจะแบบมันควรจะเสมอกันแล้วมันจะสวยกว่านะครับอันนี้มันกลายเป็นว่าไหล่มันต้องโยกมาด้านหน้านะครับก็สุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้นะครับก็ทำได้แค่นั่นแหละทำตามที่ผมบอกนะครับก็ต้องโยกมันมาด้านหน้าแล้วก็ไอ้สองชิ้นอันนี้ก็ไปอยู่ข้างหลังแทนนะครับนี่เห็นไหมแล้วมันก็จะไม่ชนกันนะครับอันนี้คุณดูจากด้านหน้ามุมตรงคุณก็จะเห็นได้เลยว่าเนี่ยเห็นไหมยังไงมันก็ชนกันถ้าหากมันหันไปอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ ก็เป็นหนึ่งในข้อเสียที่หนีไม่พ้นของตัวนี้นะครับถัดมาตรงช่วงไหล่ที่เป็น shoulder จริงๆเนี่ยก็ขออนุญาตบอกตรงๆว่าค่อนข้างประทับใจนะครับที่ไม่ใช่ไอชิ้นนี้นะอันนี้คุณจะเห็นว่ามันมีไหล่แล้วก็มีชิ้นประกบไหล่อีกทีหนึ่งนะครับไอชิ้นเนี้ยผมบอกเลยว่าเป็นชิ้นที่ผมค่อนข้างประทับใจนะเพราะว่าพอติดมาแล้วอ่ะมันต่อง่ายต่อแบบไม่สะดุดเลยอ่ะคือมันต่อตัวเนี้ยเป็นชิ้นที่แบบต่อง่ายจริงๆอ่ะคือไม่มีปัญหาหลุดหลวมลอกหรือว่าอะไรเลยอ่ะไม่มีต้องอัดกาวหรือว่าต้องแบบกดจนเจ็บมือไม่มีนะครับไอชิ้นพวกเนี้ยชิ้นที่เป็น part ประกับพวกเนี้ยทั้งชิ้นตรงไหล่อย่างนี้แล้วก็ชิ้นไอ้นี่นะครับเนี่ยชิ้นนี้ชิ้นตรงหัวเข่าแล้วก็ชิ้นที่ขาเองด้วยเนี่ยไอ้พวกที่เป็น part เสริมของ AVALANCHE น่ะเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมออกให้ดูแล้วคุณจะเห็นที่เท้าใช่ไหมที่เท้าอ่ะ part เสริมของ AVALANCHE พวกเนี้ยเนี่ยผมให้ดูที่เท้า เห็นปะวะเนี่ยที่ beam saber ผมชี้อยู่เนี่ยนะเนี่ยคือไอ้พวกนี้มันจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับจะต่อง่ายต่อสนุกต่อจบงานได้ง่ายนะครับไม่ค่อยมีปัญหาอะไรซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจมากๆสำหรับผมนะว่าทำไมบางจุดที่มันแบบควรจะเป็นจุดที่ sensitive อะคุณเห็นมาเนี่ยว่ามันแบกน้ำหนักมากขนาดไหนอะแต่ว่าไอ้เดือยอันเนี้ยมันดันเอาอยู่เว้ยเนี่ยแล้วก็เดือยนี้มันก็มีเดือยที่พับลงมาคุณเห็นปะมันดันเอาอยู่เว้ยมันรับน้ำหนักได้เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจนะครับอย่างหนึ่งอ่ะถัดมาจากไหล่เนี่ยผมมาพูดถึงตรงแขนบ้างจะบอกว่าตัวนี้มันมีชิ้นส่วนที่เป็น rubber part มาด้วยนะครับคุณจะเห็นว่านี่ rubber part อย่างนี้นี่อันนี้ก็มี rubber part ที่หัวนะแล้วก็อันนี้ก็เป็น rubber part เป็นชิ้นส่วนยางๆนะครับนี่ผมบอกเลยว่าชิ้นส่วนยางๆเนี่ยมันจะมีจุดหนึ่งที่นรกแตกมากเดี๋ยวอธิบายให้ฟังอย่าไปถึงตรงนั้นเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันคือตรงไหนนะครับแต่ว่าตอนนี้มันยังไปไม่ถึงมาพูดถึงเรื่องแขนก่อนแขนเนี่ยจะเป็นแขนที่ประกบออกมาแล้วค่อนข้างสวยแน่นหนาขยับได้แน่นแน่นอนไม่มีปัญหาแต่ที่มีปัญหาจริงๆเลยก็คือตรงนี้ครับไอ้ตรงที่มันต้องเอา part อาวุธเข้าไปเสียบเนี่ยไอ้เดือยตัวเนี้ยคุณเห็นป่ะว่ามันจะต้องจริงๆแล้วอ่ะไอ้การรับน้ำหนักจริงๆอ่ะมันควรจะอยู่ที่ไอ้เดือยตัวนี้เพื่อที่จะรับน้ำหนักของดาบมันทั้งอันเนี่ยเพื่อรับน้ำหนัก GN Sword เนี่ยทั้งอันทั้งชิ้นนี้นะครับแต่ว่าไอ้ชิ้น GN Sword เนี่ยมันดัน เสียบเข้าไปแล้วหลวมไอ้เบ้าเนี้ยมันหลวมเว้ยพอมันเสียบไปไอ้ตอนเนี้ยที่คุณเห็นว่ามันอยู่ได้มันไม่ได้อยู่ได้เพราะไอ้เดือยตัวนี้นะมันอยู่ได้เพราะข้อมือล้วนๆซึ่งเป็นหนึ่งในจุดที่ข้อเสียแต่มันดันเป็นข้อเสียที่ทำให้มันมีจุดสนใจขึ้นมาจุดหนึ่งก็คือว่าทำไมข้อมือมันทำมาดีจังวะเนี่ยมันรับน้ำหนักของ part อาวุธชิ้นเนี้ยได้ทั้งชิ้นเลยอ่ะนี่คุณเห็นปะเนี่ย GN Sword ของมันอ่ะ GN Sword ของExia R4 อ่ะเอ้ยไม่ใช่ R4 โทษที R3 นะครับอันนี้เป็น GN Sword ของ Exia R3 คุณจะเห็นปะมันรับน้ำหนักได้ทั้งอันเลยโดยใช้จุดยึดตอนเนี้ยจุดยึดล้างของมันอ่ะมีแค่ที่ข้อมือเท่านั้นนะครับเนี่ยคุณเห็นปะข้อมือเล็กๆเนี่ยมันอยู่ได้เว้ยไม่น่าเชื่อเดี๋ยวซูมไปให้เห็นชัดๆนะครับไม่รู้จะเห็นไหมอ่ะเนี่ยคุณเห็นข้อมือเล็กๆนี่ปะนี่มันอยู่ได้ด้วยข้อมืออันเล็กๆแค่นี้เองเว้ยทั้งสองข้างเลยนะคุณเห็นปะไอ้ตรงนี้ไอ้โล่เนี่ยผมไม่รู้ว่าผมติดผิดหรืออะไรแต่ว่าผมดูจากคู่มือใบต่อแล้วอะองศาคือเหมือนไอ้ part ตัวเนี้ยใบต่อมันจะผิดมานะครับก็ดูกันดีๆแล้วกันนะเวลาใส่อะไม่งั้นคุณจะใส่ไม่ได้อะเนี่ยคือมันเหมือนองศาจริงๆแล้วมันต้องบิดไปอีกด้านหนึ่งประมาณนั้นน่ะคือใบต่อผิดอะอันเนี้ยคุณผมแนะนำให้คุณระวังระวังดีๆแล้วกันนะครับมาตรงส่วนที่กระโปรงนะครับนี่ skirt นะครับตรงตัว skirt ของมันเนี่ยไอ้ที่มีปัญหาหลุดบ่อยๆสำหรับผมเลยก็คือชิ้นสีขาวนี้นี่คุณเห็นไหมชิ้นสีขาวนี้มันจะเป็นชิ้นสีขาวที่มองจากด้านหลังจะเห็นป่าวะเดี๋ยวขออนุญาตพลิกกล้องนิดนึงพลิกตัวเฮ้นี่เห็นอยู่เห็นไหมชิ้นสีขาวนี้นะครับเนี่ยมันกดเข้าไปโง่ๆดื้อๆอย่างนี้เลยซึ่งของคนอื่นเป็นไหมไม่รู้แต่ของผมมันหลวมมากนะครับแค่ขยับนิดขยับหน่อยมันก็คอยจะหลุดแล้วไอ้ชิ้นเนี้ยเพราะงั้นก็แนะนำให้กาวมันทิ้งไว้เลยนะครับแต่ว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรกับจุดขยับอยู่แล้วไอ้ตรงนี้มันก็แค่แปะเข้าไปโง่ๆนะครับเพราะงั้นแปะได้กาวได้ไม่มีปัญหานะครับไอ้ส่วน rubber ตัวเนี้ยตรงนี้ข้างในเนี่ยจะมี rubber ชิ้นหนึ่งตัว ตอนต่อเข้าไปผมแนะนำว่าให้ดูด้านมันดีๆนะไอ้ตรงช่วงขาเนี่ยช่วงขาต้นขาเนี่ยนะครับตรงช่วงต้นขาเนี่ยผมแนะนำว่าไอ้ชิ้น rubber ตัวเนี้ยมันจะใส่ยากนิดนึงอ่ะมันจะดูจากรูปมันจะดูยากแต่ว่าแนะนำให้ตั้งใจดูแล้วกันนะคือผมก็อธิบายไม่ถูกตอนผมต่อผมก็งงมากเลยว่าอันไหนหัวอันไหนหางหรือว่าอันไหนต้นอันไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าลองดูดีชิ้นยางทุกชิ้นอ่ะจะมีปัญหานี้หมดก็คือปัญหาในการต่อคือมันไม่รู้ว่าอันไหนเป็นด้านบนอันไหนเป็นด้านล่างนะครับโดยเฉพาะไอ้ชิ้นด้านหลัง backpack เนี่ยเดี๋ยวพอถึงเจ้าปัญหาแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับไปดูที่ skirt หลังกันบ้างนะครับ skirt หลังเนี่ยจะมาเป็นคือถ้าคุณมองเข้าไปลึกๆจริงๆแล้วอ่ะไอ้ skirt หลังมันจะมี skirt 2ชิ้นประกบกันนี่พอเห็นอยู่ข้างในคุณเห็นว่านี่ไอ้ชิ้นสีขาวนี่คือ skirt เดิม อันนี้คือ skirt เดิมนะกระโปรงชิ้นเดิมเสร็จแล้วมันก็จะมี skirt ไอ้ตัวสีฟ้านี้เข้ามาแปะข้างหลังชิ้นหนึ่งเป็นเหมือนแบบเป็น skirt แต่งผมเรียกงั้นนะ <laughs> แล้วก็มันก็จะมีชิ้นยางชิ้นหนึ่งนะครับนี่เป็น rubber part ตัวนี้มันจะมีชิ้น rubber part ชิ้นหนึ่งเพื่อเอามาติดกับ backpack ไอ้นี่ไอ้ชิ้นเนี้ยผมบอกเลยว่าคุณดูองศาดูการจัดมุมอะไรมันดีๆนะเพราะว่า แม่งต่อยากมาก คือถ้าหากว่าผิดองศาปุ๊บแม่งต่อไม่ได้เสียบไม่ได้แล้วมันคอยจะยึดรั้งกันจนแบบว่าตัวชิ้นส่วนไอ้สเกิร์ตหลังที่ปกติแล้วอ่ะมันก็ต่อไปแล้วมันคอยจะหลุดอยู่แล้วอ่ะมันก็จะหลุดง่ายเข้าไปอีกนะครับไอ้ตัวสเกิร์ตหลังถ้าใครต่อได้องศาอะไรได้ไปแล้วก็แนะนำว่าให้ กาวทิ้งไว้เลยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นจุดที่ต้องระวังเดี๋ยวไอ้ตัวสเกิร์ตหลังของมันเนี่ยมันมีส่วนที่ delicate อยู่มากเลยแล้วใบต่อแม่งเสือกผิดด้วยผมหัวร้อนมากเดี๋ยวผมอธิบายให้ดู อ่ะคุณเห็นไหมอันนี้คือสเกิร์ตหลังมันนะชิ้นส่วนน่ะนี่ผมเขียนเลยนะว่าเชี่ยอะไรเนี่ยตอนประกอบนะเว้ยถ้าคุณหันด้านอย่างนี้นะหันด้านตามมันนะแล้วพอจะประกบเข้าไปกับชิ้นเนี่ยชิ้นใหญ่ของมันเนี่ยเห็นไหมคุณจะต้องเอาชิ้นใหญ่มันมาประกบเห็นไหมเนี่ยถ้าหากว่าคุณหันด้านตามเนี้ยประกบไม่ได้เว้ยมันกลับหัวกลับหางอยู่คุณต้องพลิกด้านบนลงล่างล่างขึ้นบนมันถึงจะประกบได้นะครับเพราะงั้นชิ้นนี้แนะนำให้ระวังเนี่ยมึงบอกผิดมึงบอกหัวหางผิดหมดเลยเนี่ยอันนี้ระวังนะครับจริงๆแล้วมันต้องกลับบนลงล่างกับล่างขึ้นบนนะครับชิ้นนี้ระวังระวังเลยไอชิ้นข้างในเนี่ยเป็นชิ้นเล็กๆแล้วมันเป็นชิ้นเล็กๆที่คอยยึดสเกิร์ตด้านหลังชิ้นใหญ่นี้ให้อยู่กับสเกิร์ตด้านหลังชิ้นในชิ้นเล็กนะครับโอ้โหจุดต่อตรงนี้คือ delicate ผมบอกเลยว่าถ้าคุณพลาดขึ้นมาหักได้เลยอันนี้ระวังแนะนำให้ระวังนะครับที่ต้องระวังผมบอกคุณไปหมดแล้วทีนี้ผมอยากให้คุณระวังตรงช่วงขานี้ด้วยถ้าใครไม่ทำสีก็คงไม่มีปัญหาละมั้งแต่ว่าจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ปัญหาที่การทำสีหรอกผมก็ไม่รู้เหมือนกันตอนแรกผมต่อไปอ่ะผมก็เอะใจแล้วว่าเอ๊ะทำไมขามันหลวมจังวะผมเอะใจตั้งแต่ตอนที่มันขามันหลวมแล้วผมก็ไม่ได้คิดอะไรผมก็ต่อไปผมอาจจะแบบรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นโมจีนอ่ะไม่ต้องไปเครียดกับมันมากตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าผมไม่ได้พยายามยัดขามันเข้าไปเลยนะข้างในมันจะมีเดือยอยู่ตัวหนึ่งเดี๋ยวผม insert รูปให้ดูข้างในขาเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดใบต่อให้คุณดูนะนี่ดูจากใบต่อนะครับคุณเห็นชิ้นนี้ไหมนี่ไอชิ้นนี้มันคือชิ้นที่จะต้องรับน้ำหนักนะครับจะต้องรับ load จากขาทั้งขาซึ่งไอ้ขาของไอ้ตัว AVALANCHE EXIA ตัวนี้มันอลังการมากคุณก็เห็นใช่ไหม ขามันหนักโคตรอลังการเลยคือแม่งน้ำหนักแม่งเยอะมากแน่นอนกลายเป็นว่าไอ้ชิ้นตัวนั้นของผมอะแม่งแตกเว้ยตอนแรกอะที่ผมบอกคุณว่าทำไมมันหลวมวะผมไม่เห็นแม้กระทั่งรอยแตกของมันเลย แล้วผมไม่เห็นรอยแตกมันอะตอนที่ผมพ่นสีเพราะผมพ่นสีรองพื้นเสร็จผมเห็นเลยว่ามันมีรอยแตกเป็นเส้นเป็นเส้นขึ้นมาเลยผมก็อ้าวมันแค่มันร้าวหรือว่ามันอะไรวะเนี่ยผมก็เลยลองง้างๆดูโอ้โหมันแตกออกจากกันเลยนะครับไอชิ้นเนี้ยเนี่ยไอชิ้นเนี้ยแม่งแตกออกจากกันเลยคือแบบ หัวร้อนอะผมก็เลยแล้วเอายังไงดีวะถ้ามันแตกออกมาอย่างนี้มี2ทางนะครับก็คือใช้กาวทามิยาซีเมนต์ผมก็ลองเอากาวทามิยาซีเมนต์ทาแล้วก็บีบมันประกบมันเข้าไปบีบมันคาไว้อย่างเงี้ยประมาณสัก1คืนเกิน12ชั่วโมงเช้ามาผมก็เอามันกลับมาเสียบที่เดิมกลายเป็นว่าไอ้เบ้าตัวที่เสียบเข้าไปอ่ะมันมีเดือยของมันอ่ะไอ้เดือยตัวนี้นะครับเนี่ยผมให้ดูนี่ไอ้เดือยตัวนี้นี่คุณเห็นไหมไอ้เดือยตัวเนี้ยมันมีขนาดหนากว่าไอ้นี่พอใส่เข้าไปแม่งดันออกมาจนแตกโอ้โห งานใหญ่เลย ทีนี้กลายเป็นว่าใช้ทามิยาซีเมนต์ไม่ได้นะครับ ไม่ตอบโจทย์ ผมก็เลยต้องตัดมันแล้วโมมันใหม่นะครับ ตัดมันแล้วก็ขยายรูมันออกหน่อยนึง พอขยายรูมันออกเสร็จ ผมก็เอาไอ้ตัวกาวเขาเรียกว่ากาวอีพ็อกซี่อ่ะมันคือถ้าคุณไปถามร้านเหล็กอ่ะมันจะชื่อว่ากาวติดเหล็กนะครับมันชื่อกาวติดเหล็ก ผมก็จะต้องเอาไอ้กาวติดเหล็กตัวนั้นอ่ะมาติดแทน มาอุดเข้าไปในช่วงรอยต่อของมันเนี่ยช่วงรอยต่อของมันแทน พออุดช่วงรอยต่อเสร็จปุ๊บแล้วผมก็มาขัดเก็บงานแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วมันก็จะหลวมนิดๆจากการที่ผมขยายรูเสร็จแล้วผมก็แก้ปัญหาโดยการหยอดน้ำยาแก้หลวมเข้าไป ตอนนี้ขามันก็เลยโอเคแล้วรับน้ำหนักได้ดีกว่าเดิมเยอะนะครับ ก็เผื่อใครเป็นปัญหาแบบเดียวกับผมนะครับมันเป็นปัญหาทั้งสองข้างเลย อันเนี้ยผมพูดเลย แต่โชคดีที่มันข้างเนี้ยมันไม่แตกผมเห็นก่อน ผมมาเอะใจก่อน ผมก็เลยเหลาเดือยมันนิดนึง คือเอากระดาษทรายถูๆเดือยมันให้แบบเดือยมันมีขนาดเล็กลงหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ยัดเข้าไป แต่ข้างเนี้ยผมไม่ทันได้เอะใจไง แม่งแตกไปก่อนแล้ว โอ้โห หัวร้อนเลย อ่ะ ถัดมาที่ขานะครับ อย่างที่บอกว่าตัวชิ้น rubber ตัวนี้ให้ระวังนะครับ ส่วน น้ำหนักของขาเนี่ย คุณเห็นอยู่แล้วว่าขามันใหญ่แล้วก็ขามันแบบเทอะทะมากเลยนะ เดี๋ยวผมจะซูมออกให้คุณได้เห็น อ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ถอยไปหน่อยดิ นี่คุณเห็นปะขามันอะไอ้ตรงนี้นะครับ มันจะมีเดือยอยู่จุดหนึ่ง ตรงขาเนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอก แต่ว่าผมแนะนำว่าตอนต่อเนี่ยคุณระวังไอ้ชิ้นด้านในนี้นะครับ ด้านในนี้มันจะมีชิ้นเนื้อพลาสติกที่เป็นชิ้นโครงใน เวลาประกบเข้าไปอ่ะให้คุณใส่ใจมันนิดนึง ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะตอนประกอบแบบในใบต่อเขาก็เขียนไว้เลยนะว่าให้คุณระวังกับมัน เดี๋ยวนะผมต้องหาก่อน ผมกลัวพวกคุณต่อแล้วก็บางคนไม่ได้ เอะใจอะนะ อ่ะเนี่ยเห็นไหมในชิ้นนี้เห็นปะเนี่ยไอชิ้นเนี้ยมันคือชิ้นสีเงินตัวนี้นะครับ ไอชิ้นสีเงินอ่ะ มันคือเวลาที่คุณใส่ part เกราะด้านหน้าเข้าไปแล้วก็ติดประกบอะไรอย่างเงี้ย มันจะคอยไปยึดรั้งกันนะครับ เพราะงั้นเนี่ยตอนในใบต่อที่คุณต่อเขาจะเขียนไว้เลยว่า please pay attention when installing นะครับ ก็คือการุณาให้ความสนใจกับไอชิ้นนี้ระหว่างที่คุณกำลังใส่ part เข้าไปนะครับ อันนี้ก็แนะนำให้ระวังกันไว้นะ แนะนำให้ระวังกันไว้นะครับ อ่ะ ส่วนด้านล่างเนี้ยหนึ่งในจุดที่ต้องระวังสำหรับคนทำสีแล้วกันนะ ถ้าเป็นคนไม่ได้ทำสีอ่ะไม่ต้องซีเรียสกับมันก็คือไอ้จุดที่มันจะต้องเอาขาเข้าไปล็อกกับไอ้ชิ้น part ไอ้เขาเรียกว่าชิ้น part เนี่ย extra part ของมันเนี่ยไอ้รองตีนมันเนี่ย <laughs> ในคุณเห็นที่บีมเซเบอร์ผมชี้อยู่วะนี่นี่นี่ชิ้นสีเงินนี้นะครับนี่ไอ้ชิ้นสีเงินเนี้ยถ้าหากว่าคุณไม่ได้ทำสีอ่ะมันประกบเข้าไปแล้วมันจะติดเลยแล้วมันจะล็อกเข้าเกลียวเข้ามันจะไม่ใช่เข้าเกลียว มันจะเป็นจุดล็อกเป็นจุดล็อกแบบ C-clip พอมันล็อกแบบ C-clip แต่มันล็อกแบบกึ๊กแล้วอยู่แทบจะหยุดแทบจะอยู่แบบเป็นอยู่ตายอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะคือแงะเข้าแงะออกอันตรายมากนะครับ ผมเอะใจตั้งแต่ตอนต่อรอบแรกแล้วก่อนที่จะเอาไปทำสี ก็ถ้าใครที่คิดจะทำสีผมแนะนำว่าให้ขัดไอ้ตัว C-clip นี้ออกไปเลยนะครับ ขัดเดือยมันออกไปหน่อยนึงเนี่ยตอนเนี้ยเห็นไหมผมก็ขัดเดือยมันออกไปหน่อยนึงแล้วมันก็จะเข้าไปได้ง่าย ๆนะครับ โดยที่มันจะไม่ล็อกนั่นแหละพูดง่ายๆ ก็คือมันจะไม่ล็อกแต่ว่าด้วย ตัวจอยหรือว่าตัวเดือยที่มันให้มาเนี่ยมันมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับเนี่ยตัวนี้คุณเห็นปะว่าไอ้ขาตรงนี้มันจะมาเชื่อมกับไอ้ตัว ผมจะเรียกมันว่าอะไรดีวะ part เท้าอ่ะเนี่ย part AVALANCHE ตรงเท้าเนี่ยมันจะมีคานอยู่ตัวหนึ่งนี่คานตอนนี้นี่มันเป็นคานนะเนี่ยมันจะมีคานตัวนี้ซึ่งไอ้เดือยของคานตัวนี้มันค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะหนานะครับแล้วก็ใหญ่เพราะงั้นน่ะพอเดือยมันมีขนาดหนาและใหญ่นะครับด้วย ทั้งจุดรับและจุด support ของมันอ่ะมันชิ้นใหญ่นะครับ friction มันก็เยอะพอมันมีแรงฝืดเยอะเนี่ยมันก็ทำให้มันรับน้ำหนักได้ดีอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องพึ่งพาไอ้ตัว C-clip ตัวนี้เพื่อที่จะให้ยืนอยู่ได้นะครับเพราะงั้นไอ้ตัว C-clip ตัวนี้ถ้าถามผมว่ามีความจำเป็นไหมเอาจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีความจำเป็นนะครับมันอยู่ได้ด้วยขามันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่ไม่ได้ทำสีก็ไม่ต้องไปขัดมันทิ้งหรอกนะครับก็ มันไม่มีความจำเป็นนะครับถ้าใครไม่ได้ทำสีแต่ถ้าใครทำสีก็แนะนำว่าให้ระวังไอ้ตรงส่วนนี้ไว้นะครับ นี่เสร็จแล้ว มาต่อกันนิดนึงในส่วนของ backpack ที่ผมทิ้งคาไว้นะครับเมื่อกี้ซูมไปอ่ะขออนุญาตมาใกล้ๆให้ดูในส่วน backpack นะครับคุณจะเห็นว่า backpack เนี่ยมันค่อนข้างอลังการมากเลยนะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเนี่ยไอชิ้นส่วนพวกเนี้ยมันหลวมหมดเลยเวลาที่มันเข้าไปยึดกับไอดาบตัวเนี้ยเนี่ยคุณจะเห็นว่าองศาจะไม่เบี้ยวเนี่ยถ้าผมสะกิดนิดนึงอ่ะมันจะขยับแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคือถ้าคุณไปออกแรงกับมันมากอ่ะไอตัว backpack ตัวเนี้ยมันพร้อมจะหลุดออกมาเลยหมายถึงว่าไม่ใช่ตัว backpack ตัวทีต้องบอกว่าเป็นตัวยึดกับดาบเนี่ย backpack ที่เป็นแท่นยึดกระดาบมาเนี่ยมันคอยจะหลุดออกมานะครับก็เวลาต่อผมไม่มีคำแนะนำสำหรับคนที่ไม่ทำสีอ่ะคือถ้าคุณไม่ทำสีผมเชื่อว่ายังไงมันก็หลุดมันจะหลุดง่ายมากอ่ะแต่ว่าพอผมทำสีแล้วอ่ะมันทำให้อันที่สองจากการทำสีอ่ะมันทำให้เนื้อพลาสติกมันหนาขึ้นมั้งแล้วมันก็เลยอยู่ได้แน่นนะครับแต่ว่าตอนแรกอ่ะที่ผมไม่ได้ทำสีไอ้ตัวเนี้ยหลุดง่ายมากๆนะครับคอยจะหลุดคอยจะหล่นตลอดเวลานะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดต้องระวังนะครับอย่างที่ผมบอกว่าไอ้ข้างในเนี่ยมันมีชิ้น rubber part นะครับนี่มันมองไม่เห็นว่ะมันมีชิ้น rubber part อยู่ชิ้นหนึ่งนะครับที่มันจะเชื่อมอยู่กันกับไอ้ ตัว skirt ด้านหลังนะครับอันเนี้ยผมแนะนำว่าให้ดูหัวดูหางมันดีๆเพราะว่าถ้าคุณใส่ไม่ดีอ่ะโหมันมีโอกาสที่มันจะแบบเบี้ยวแล้วผิดล็อกแล้วพังยับมากๆอ่ะคือผมต่อตอนแรกอ่ะพอผมต่อไปเสร็จแล้วใช่ไหมผมไม่ได้ดูไอ้ rubber part ตัวนี้ว่ามันอยู่ถูกด้านหรือผิดด้านอ่ะปรากฏว่าไม่ใส่ผิดด้านแล้วผมพยายามที่จะใส่มันเข้าไปพอยัดเข้าไปปุ๊บได้อยู่อะไรปุ๊บเด้งออก เนี่ยเดี๋ยวผมเอาให้ดูในใบต่อแล้วคุณจะเข้าใจว่าไอ้ rubber part ที่ผมพูดอ่ะทำไมมันถึงได้เฮงซวยขนาดนั้นเนี่ยคุณดูนี่คือ rubber part ของมันเว้ยเนี่ยมันมาอย่างเงี้ยองศามันเฉียงกันนิดเดียวเองคุณเห็นปะองศามันเฉียงกันนิดเดียวแล้วพอมันไปอยู่ที่เป็น rubber part จริงๆพอคุณแกะออกมาแล้วคุณไม่รู้เลยว่าอันไหนหัวอันไหนหางคุณไม่รู้ว่าอันไหนบนอันไหนล่างเลยโคตรต้องระวังอ่ะคุณดูดีๆคุณลองดูแล้วทาบดูก่อนว่ามันติดเข้าไปได้ไหมถ้าคุณทาบดูแล้วว่าระหว่าง skirt กับตัวชิ้น backpack มันต่อเข้ากันไม่ได้แนะนำให้คุณกลับหัวกลับหางแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันไม่มีหน้ามีหลังไงพอเป็น rubber part อ่ะมันสามารถแบบว่าจากข้างหน้าพลิกมาด้านหลังนี้แม่งก็เป็นอีกรูปหนึ่งแหละ เพราะงั้นให้ดูดีๆนะครับไอ้ชิ้นเนี้ยไม่งั้นแม่งหลุดกระจายหมดนะครับโอ้โหตัวเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมหัวร้อนที่สุดกับตัวนี้เลย คือแบบยังไม่หัวร้อนไอ้เนี่ยไอ้ rubber part ชิ้นเนี้ยแม่งหัวร้อนยิ่งกว่าไอ้ขาหักอีกอะขาหักยังไม่หัวร้อนขนาดนี้เลยโอ้อ้าวนะครับสรุปแล้วถ้าถามผมว่ามันเป็นหนึ่งในตัวที่คุ้มค่าไหมผมได้มาราคาสักประมาณพันต้นๆนะครับแล้วก็ได้มานานมากแล้วผมไม่รู้ว่าตอนนี้ปัจจุบันราคามันไปไกลขนาดไหนแล้วแต่ว่าถ้าหากว่าใครได้มีโอกาสนะใครมีโอกาสได้มาในราคาใกล้ๆเคียงกับผมราคาประมาณพันต้นๆไม่ถึงพันกลางๆเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับสำหรับ Master Grade DABAN เพราะว่ามันเป็นตัวที่เหมือนอัพ detail มาจากของบันไดด้วย มันไม่ได้ก๊อปบันไดบางโง่ๆนะพูดตรงๆมันก็ถ้าเอาไปยืนคู่กันกับบันไดอ่ะผมก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าไอ้ตัวนี้ดูค่อนข้างดูบึกบึนกว่านะประมาณนี้แล้วกันนะครับแต่เรื่องชอบไม่ชอบมันเป็นเรื่องของรสนิยมนะครับก็ไม่ต้องไปก้าวก่ายเรื่องของคนอื่นนะครับใครชอบก็ซื้อใครไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อนะครับเราหาเงินมาเราอยากใช้กับอะไรก็ใช้ไปนะครับเราพอใจกับสิ่งที่เรามีก็พอนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับมีคิวรอให้รีวิวอีกหลายตัวมากเลยเดี๋ยวไปเจอกันบาย